ลอรีเอะ Soft and Safe
กลับมาสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ค่ะ ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ ซึ่งชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ของเรานะคะ ผ่านไปแล้วปีที่
ค่ะ
4 แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
และเราก็หาค่ะสุดยอดแชมป์ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์มาได้นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งน้องๆเนี่ย
เก่งมาก
เก่งมากๆ
แล้ววันนี้ก็เลยไม่ต้องแข่งว่างั้นเถอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือมันจะแข่งกันง่าย ๆ ก็ไม่ได้ เพราะว่าเราก็อยากจะดูเส้นทางว่าน้องๆ เนี่ยกว่าเขาจะแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคจนได้เป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์นี่เป็นยังไงคะ
อ๋อคุณผู้ช้มค่ะพูดง่ายๆนะคะวันนี้จะไม่มีการแข่งขันนะคะ
โอ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมที่ชื่นชอบบทเพลงลูกทุ่งอยากจะเห็นน้องๆแสดงความสามารถพร้อมรีวิวประกอบเพลง
ครับ
ค่ะ
แดนเซอร์วันนี้ได้ชมอย่างแน่นอน
ถ้าเกิดเราไม่อยากเห็นล่ะไม่อยากเห็นจะดูเขาแข่งเลยก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ต้องเห็นออกขอโทษครับไปเห็นก็ได้ครับ
คือเพราะว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นถึงเขาเรียกว่าบทบาทของน้องๆนะคะความตั้งใจความพยายามที่มารายการของเรา
ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะคือกว่าจะได้เป็นแชมป์เป็นรองแชมป์กันและนี่จะเป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์อีกมันเลยยากเข้าไปใหญ่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ดังนั้นน้องๆนะคะเขาฝ่าฟันอะไรกันมาบ้างไปชมกันก่อนเลยค่ะ
ในปีที่2เทอม3โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินประชาธิปถัมภ์เริ่มส่งน้องๆเข้าร่วมแข่งขันในช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งนักร้องนำคนแรกของวงก็คือน้องมาร์คกับบทเพลงควายหายแต่ก็ไม่สามารถผ่านรอบแรกไปได้ ต่อมาในปีที่2เทอม4โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินก็ยังคงมุ่งมั่นจึงส่งน้องมะปรางมารับหน้าที่เป็นนักร้องนำในบทเพลงเทพีของใครแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านรอบแรกไปได้อีกเช่นเคย ห่างหายไป1 ปีกลับมาคราวนี้ทางโรงเรียนได้ฟอร์มทีมมาใหม่และส่งน้องอ้ำหนูน้อยวัยเพียง10 ปีกับเสียงอันไพเราะและมีเสน่ห์เข้าแข่งขันในปีที่4เทอม1
พี่ฝนแบบ ทึ่งมากเลยกับลูกคอของหนูนะคะ
9.25 ค่ะ
ซึ่งทั้งน้องอ้ำและแดนเซอร์ก็ทำได้ดีมากผ่านเข้ารอบไปได้อย่างสบายสบาย ผ่านเข้ามาถึงรอบ battle โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินต้องเจอกับคู่แข่งฝีมือดีจากโรงเรียนวัดประชารังสรรค์จังหวัดนนทบุรีซึ่งนักร้องนำก็ยังคงเป็นน้องอ้ำคนเดิมกับบทเพลงน้องคิดถึงพี่
และโรงเรียนที่ทำคะแนนได้สูงสุดในรอบเพลง Battle ได้แก่ โรงเรียน เทศบาลบ้านหัวหิน
และก็สามารถทำคะแนนนำคู่แข่งไปได้
คีรีขันธ์นะคะโอ้ทำคะแนนนำไปก่อนเลยในรอบของเพลง battle ค่ะ
และในรอบเมดเล่ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายของเทอมกับการค้นหาแชมป์ประจำเทอมที่ 1 ทางโรงเรียนยังคงส่งน้องอ้ำมาเป็นแม่ทัพหญิงกับ 3 บทเพลงเมดเล่ จดหมายจากบ้านนอก แก้วรอพี่ และคิดถึงบ้างเนอ รอบนี้น้องๆสามารถโกยคะแนนไปได้เยอะ และก็ทำให้โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินประชาธิปถัมภ์คว้าแชมป์ประจำเทอมที่ 1 ปี 4 ไปครองได้สำเร็จ
และสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่ 4 ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินประชาธิปถัมภ์นะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเข้ามาถึงรอบชิงสุดยอดแชมป์น้องอ้ำและเพื่อนๆก็พกเอาความมั่นใจมาเต็มร้อยคว้าตำแหน่งสุดยอดแชมป์เยาวชนประจำปีที่ 4 ไปครองได้อย่างสวยงามจากบทเพลงทวงรักฝากลม
โอ
นั่นไง
้
ไม่บางครั้งอาจจะได้ไม่มาไงอาก็เห็นไปเลย
ครับผม นี่ไงตอนที่แข่งกันนะตอนนั้นผมไม่มาผมอยู่ไมค์ทองคำต้องไปรับภารกิจอันหนักอึ้งของไมค์ทองคำ
ค่ะ นี่อาจจะได้เห็นบ้าง
แต่ตรงนี้ก็รับผิดช่อบไว้แล้วค่ะ
ใช
ครับผมเพราะสองคนรับผิดชอบไปโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เก่งไหม
เราหายไปแวบเดียวเด็กแต่ละคนนี่กว่าจะผ่านด่านมาได้กว่าจะได้เป็นแชมป์นี่
พูดอย่างนี้
ไม่น่าเชื่อเลย
อยากเห็นตัวเป็นๆไหมพี่
เขามาเหรอเนี่ย
วันนี้มาเลย
เขาต้องมาสิเขาต้องมาฉลองแชมป์ฉลองชัยในรายการของเราอย่าง
โอ
บนเวที
แน่นอน้นะคะถ้าพร้อมแล้วไปเจอเขาเลยค่ะอาค่ะโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินประชาธิปถัมภ์จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ครับ โอ้
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนา ของเราช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยาม สนธยา เดือนเคียงคู่ก กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่นา ลมหนาวช่อยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพาน้ำตาเอ่อท่วม ใจ โอ้ ความรัก ยากนัก จะห้าม ใจได้ ลมหนาวช่อยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจเหมือนใครมากรีสวง เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนานแต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวงสัญญา มา กับลม โอ้ ความรัก ยากนัก จะห้าม ใจได้ ลมหนาวช่อยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใคร มากรีสวง เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนานแต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวงสัญญา มา กับลม ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่า ข้าทวง สัญญา มา กับลม
โอ้โห
โอ้
สวยงามจริงๆแม่คุณ
พออีหนูหุบขาลูก
อ้ามลูก
ค่ะ
หุบขา
อ้ามโอ้
เหมือนปุย
ยังโพสอยู่
เหมือนขนมสาลี่สาลี่สุพรรณน่ะน่า
เหลืองเหลือง
มานี่
กินน่ะ
เหลืองเหลืองฟูฟู
มาทางนี้บ้างลูกทางนี้บ้าง
น่ากินน่ะ
โอ้โห
โอ้อ้ามโหวันนี้เด็กๆนะคะสวยงามสง่างามสมวัย
น้องอ้ามโอ้ สม
แบบที่ครูเบิร์ตบอกเลย
บอกว่าสมแล้วที่ก็เป็นสุดยอดแชมป์ไง
นี่ก่อนอื่นผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมฮะ
ต้อง
สองหน่อยเลยเอาให้
ค่ะ
เอาสองหน่อยเลยผมไม่เคยเห็นโรงเรียนนี้ไงเพราะตอนที่ประกวดแล้ว
อ๋อใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นแชมป์เป็นสุดยอดแชมป์ผมไม่ได้มา
ค่ะ
แล้ววันนี้เพื่อมาเห็นประจักษ์แก่ตาตัวเองและโดยเฉพาะร้องเพลงอภิมหาเพราะในทวงรักฝากลมด้วย
อาเป็นคนแต่งวันนี้น้องร้องถ่ายทอดเป็นยังไงบ้างคะ
หนูยืนตรงๆ
อูหนูเอ้ย ผมมาฟังผมก็ลุ้นนะเพราะเด็กบางคนเนี่ยจะร้องตัวโน้ตผิด
ค่ะ
ค่ะ
แต่มาฟังน้องเขาร้องเนี่ยตัวโน้ตถูกเลยแล้วไม่มีแฟดเฟิดเลยแล้ว
หนึ่งคน
เรา
ไม่ใช่ว่าดนตรีเป็น backing track มาดนตรีมาเปล่าครับมาไหมอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
แบ่งซีแบ่งซี
อ๋อผมก็ไม่รู้แล้ว
ให้มา
พอน้องเขาร้องเนี่ยเอื้อนเนี่ยเมื่อกี้นี่ลุงโน้ตยังคุยกับพี่จุ๋ยกับพี่ส้มเลยบอก เกินเด็กอ่ะ
เขาร้องเป็นตัวเขาเองเลยแม้พี่มันต้องสุดยอดอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นสุดยอดแชมป์
เก่งมาก ใช่ เขาเป็นสุดยอดแชมป์ปีที่4
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
น้องอ้ำขาแนะนำตัวให้คุณผู้ชมทราบรู้จักหนูอีกทีสิลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริชาติชอบการกิจ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อยู่โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหินประชาธิปถัมภ์ค่ะ
ถามน้องอ้ำนิดนึงพอเราเป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนเนี่ยมีคนรู้จักมากขึ้นไหมคะ
มีคนรู้จักมากขึ้นค่ะ แล้วก็จ้างพวกเราไปโชว์ด้วยค่ะ
จริงเปล่าดีจังเลย
ว้าย ว้ายนี่คราวหน้าจ้างหนูไปนะลูกบอกเอาพิธีกรเปล่าเดี๋ยวป้าไป
แฝงไปด้วยคือเป็นแบบ
เดี๋ยวป้าไป
พ่วงไปด้วย
เอาพี่จุ๋ยไปพี่ส้มไปแล้วบอกเดี๋ยวหนูจะร้องทวงรักฝากลมให้เขาจ้างคนแต่งเพลงไปยืนอยู่ข้างตู้กองก็ได้เงี้ย
นี่เป็นที่รู้จักมากยิ่งคือใครเห็นใครก็ทักแล้วไงเพราะว่าพอเด็กมีความสามารถ
มีงาน จ้างเห็นว่าไป ลงหนังสือพิมพ์ด้วยอย่างนี้เหรอคะลูก
อ๋อไม่ถ่ายหนังสือด้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆ
แล้วพวกหางเครื่องเนี่ยพวกแดนเซอร์เนี่ยไปเต้นออกวิทยุไหม
จะเห็นไหมอ่ะ
ออกวิทยุไม่ต้องเต้นนะ
ใครเขาเต้นออกวิทยุเรา
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โหเต้นไม่ได้
แต่ไปคุยได้ไปพูดคุยได้
แต่เขาบอกว่าปกติเนี่ยน้องอ้ำเนี่ยไม่ค่อยถนัดเพลงเร็วเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ทำได้ดีนะตอนแข่งมาเพราะว่าตอนแข่งก็ต้องร้องเพลงเร็วอยู่แล้วค่ะแล้วเขาก็มีดาวในดวงใจของเขาด้วยไอดอลว่าอย่างนั้น
บังคับอยู่แล้ว
เหรอฮะ
ส่วนใหญ่ค่ะไอดอลของเด็กๆที่เป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยก็จะเป็นใครคะ
เป็นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อเป็นแม่ของพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะ
ไม่ใช่แล้วเขาเรียกคุณพุ่มพวงว่าแม่
อ๋อครับแม่
เพราะว่าเขาแบบว่าร้องเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะจัดให้เลยนะคะเซอร์ไพรส์ในวันนี้สำหรับน้องอ้ำนะคะน้องอ้ำชื่นชอบคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ วันนี้พี่จุ๋ยเขาจัดให้
ค่ะ จุดธูปมา
ใครล่ะ
บ้าเหรอ
ติดต่อไว้ใครล่ะ
ผมกลับก่อนเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
แหมตลกจริงเชียว
แต่เรามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์คือคุณพุ่มพวงเนี่ยเราไม่สามารถเชิญมาได้จริง
ครับผม
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
ๆแต่ว่าเราจะมีคนที่ใกล้ชิดนะคะนั่นคือน้องสาวคุณพุ่มพวงค่ะนั่นคือคุณจันจวงดวงจันทร์วันนี้ค่ะจะมาร้องนะคะกับน้องอ้ำค่ะในบทเพลงคิดถึงบ้างนะค่ะ
ครับ